การลงทุนกับตัวเองเราสามารถทำได้ในทุกวันนะครับเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตเราเนี่ยให้ดีขึ้นเราลองมาใช้5วิธีเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นต้อนรับปีใหม่กันครับ
Mission to the Moon Invest Your Money Your Future เตรียมรับปรับแผนเรื่องการเงินการลงทุนเพื่อวันนี้และอนาคต
1ครับ invest in journaling your thoughts นะครับ ลงทุนในการบันทึกความคิดของคุณครับ มันไม่เหมือนกับการเก็บไดอารี่หรือว่าเขียนไดอารี่นะครับการจดบันทึกเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพที่นักธุรกิจและก็นักเขียนชั้นนำหลายคนเนี่ยใช้เพื่อการเติบโตในหน้าที่การงานและส่วนตัวนะครับไม่เพียงแต่ว่าคุณจะได้เข้าใจความคิด ความรู้สึกที่ซับซ้อนของคุณนะครับแต่การบันทึกประจำวันเนี่ยยังเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ของคุณด้วย ปรับปรุงสุขภาพจิตของคุณเพราะว่าบ่อยครั้งเนี่ยที่ชีวิตเราเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงนะครับคุณอาจจะรู้สึกแย่แล้วก็ลืมเรื่องราวดีๆไปนะครับนั่นคือที่มาของการจดบันทึกครับสำหรับหลายๆคนเนี่ยที่ไม่เคยเขียนหรือว่าจดบันทึกเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องยากใช่ไหมครับเรามาดูวิธีเริ่มต้นในการจดบันทึกกันเลยดีกว่าครับเลือกเวลาที่ดีที่สุดในการจดบันทึกนะครับอาจจะเป็นช่วงเช้าก่อนเริ่มวันใหม่นะครับหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นก่อนนอนนะครับการเขียนเนี่ยมันไม่ได้เพียงช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจชีวิตเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ยังช่วยให้การนอนหลับของเราเนี่ยดีขึ้นด้วย ใครที่อาจจะเป็นคนคิดหลายๆเรื่องก่อนนอนและอาจจะนอนตื่นขึ้นบนเตียงเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะครับเพราะว่าจิตใจเนี่ยกำลังเร่งรีบนะครับคิดถึงสิ่งที่อยากทำมากมายเลยการจดบันทึกเนี่ยก็ช่วยบรรเทาสิ่งนั้นได้ครับ เมื่อคุณเริ่มต้นเส้นทางการจดบันทึกเป็นครั้งแรกแล้วเนี่ย ให้เน้นไปที่แบบฝึกหัดสัก 2-3 ข้อนะครับเพื่อช่วยค้นหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับเช่น การเขียนสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในวันนั้นนะครับหรือว่าจะเป็นการฝึกฝนเกี่ยวกับจิตสำนึกนะครับเขียนสิ่งที่อยู่ในใจของตัวเราเองโดยที่ไม่ต้องมีตัวกรองหรือว่าโครงสร้างใดๆเลยนะครับเขียนเกี่ยวกับประสบการณ์ในอดีตนะครับที่ส่งผลกระทบต่อคุณนะครับจดจ่ออยู่กับอารมณ์นะครับจดเป้าหมายของคุณนะครับคุณอยากให้ชีวิตของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรในอีก5ปีข้างหน้าหรือว่า10ปีข้างหน้านะครับคุณต้องทำตามขั้นตอนอะไรบ้างเพื่อไปที่นั่นนะครับเขียนแนวคิดสำหรับงานที่ผุดขึ้นมาในความคิดของคุณมันอาจจะซับซ้อนนะครับหรือว่าพยายามสร้างสิ่งใหม่นะครับการจดบันทึกมีศักยภาพที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้อย่างมากมายนะครับถ้าเราเนี่ยทำอย่างสม่ำเสมอนะครับไม่ว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยจะคืออะไรนะครับคุณจะไม่เสียใจเลยนะครับที่ได้จดปากกาเขียนบันทึกไปนะครับ ไปดูข้อ 2 กันครับ invest in your sleep นะครับลงทุนในการนอนหลับคนที่คุยโมเรื่องพลังตลอดวันเนี่ยจากการนอนแค่4ชั่วโมงหรือว่านอนน้อยมากเลยไม่ใช่คนที่ควรจะเป็นนะครับ พวกเขาเนี่ยกำลังขุดหลุมฝังศพของตัวเองนะครับการนอนหลับเนี่ยไม่ใช่กิจกรรมอันน่าหนักอกหนักใจนะครับที่ทุกคนต้องทำมันมีความสำคัญต่อความเป็นอยู่ที่ดีของคุณนะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากเนี่ยมีสุขภาพที่ไม่ดีนะครับรู้สึกเครียด และโดยทั่วไปเนี่ยจะไม่มีความสุขในระยะยาวนะครับ There's practically no element of our lives that not improved by getting adequate sleep นะครับ แทบไม่มีองค์ประกอบใดในชีวิตของเราที่ไม่ได้รับการปรับปรุงโดยการนอนหลับอย่างเพียงพอนะครับอันนี้ก็เป็นโคดของคุณอารีนาฮัฟฟิงตันนะครับการวิจัยเนี่ยพบว่าการนอนหลับช่วยปรับปรุงหน่วยความจำนะครับลดความเครียดทำให้คนรู้สึกเหงาน้อยลงนะครับทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นลดความดันโลหิตนะครับปรับปรุงอารมณ์ ทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับการนอนหลับคือเวลารีเซ็ตแล้วก็ฟื้นฟูตัวเองเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยสามารถลงทุนได้ในทุกวันครับ ทีนี้เราลองมาดูวิธีเริ่มต้นกันดีกว่าครับคนเราเนี่ยก็จะใช้เวลา1ใน3ของชีวิตนะครับอยู่บนเตียงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลงทุนในการเรียนรู้ว่าร่างกายของตัวเราเนี่ยต้องการอะไรเพื่อการนอนหลับที่ดีที่สุดดีกว่าครับ คุณอาจจะถูกเคยล่อลวงให้ซื้อที่นอนที่มันราคาถูกนะครับอาจจะมีโปรโมชั่นอยู่แล้วราคาถูกมากแต่คุณควรเสียเงินซื้อที่นอนที่มีคุณภาพที่ดีกว่านะครับหากสามารถซื้อได้ปิดไฟในห้องให้มืดแล้วก็ทึบที่สุดนะครับเพราะว่าแสงเนี่ยจะรบกวนการนอนและการทำให้ห้องของคุณมืดที่สุดเนี่ยช่วยให้การนอนหลับเนี่ย ยิ่งสนิทมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็งดใช้โทรศัพท์ก่อนนอนนะครับ มันไม่เพียงแต่กระตุ้นความคิดของเราผ่านโซเชียลมีเดียแต่แสงสีน้ำเงินเนี่ยทำให้จังหวะการเต้นของหัวใจของเราเนี่ยยุ่งเหยิงนะครับวางโทรศัพท์ก่อนนอนนะครับ30นาทีครับเพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการนอนและเมื่อคุณเหนื่อยเนี่ยคุณอาจจะเคยหลีกเลี่ยงการงีบหลับนะครับซึ่งการงีบหลับเนี่ยมันไม่ใช่สัญญาณของคนอ่อนแอนะครับแต่เป็นสัญญาณของคนที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพนั่นเองครับ3ครับ invest in learning to enjoy being alone นะครับลงทุนในการเรียนรู้ที่จะสนุกกับการอยู่คนเดียวครับเมื่อคุณกลับบ้านในตอนกลางคืนนะครับลองไปนั่งอย่างที่ที่ว่างเปล่าของมุมห้องดูนะครับคุณรู้สึกอย่างไรนะครับความสันโดษความเหงา คำตอบของคุณเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับความคิดและความสามารถในการเพลิดเพลินไปกับการไม่มีคนอื่นนั่นเองนะครับ Being alone has a power that very few people can handle การอยู่คนเดียวมีพลังที่น้อยคนนักจะรับมือได้นะครับสตีเฟน แอชชิสันนะครับก็ได้พูด quote นี้เอาไว้นะครับตลอดชีวิตของคุณ คุณจะอยู่กับคนคนเดียวเสมอนะครับนั่นก็คือตัวคุณเอง หากคุณกลัวการอยู่คนเดียวและไม่รู้ว่าอะไรทำให้คุณมีความสุขเมื่อไม่มีคนอื่นนะครับคุณจะรู้สึกว่าอารมณ์ของคุณเนี่ยอยู่ภายใต้การควบคุมของปัจจัยภายนอกอยู่เสมอนะครับแต่เมื่อคุณใช้เวลาอยู่คนเดียวเนี่ยคุณจะปรับตัวเข้ากับอารมณ์ของคุณเนี่ยได้ดีขึ้นเข้าใจชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรมากที่สุดในชีวิตนะครับโดยไม่คำนึงถึงอิทธิพลภายนอกคุณลงทุนเวลากับงานอดิเรกที่คุณรักคุณกลายเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่มีความสุขมากขึ้นได้อย่างแน่นอนครับเรามาดูวิธีเริ่มต้นกันดีกว่าครับว่าเราจะฝึกอยู่คนเดียวยังไงได้บ้างนะครับอันแรกเลยเนี่ยเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับปัญหาที่อยู่ในมือของคุณเนี่ยมันคืออะไรนะครับคุณเกลียดการอยู่คนเดียวหรือคุณหลีกเลี่ยงอารมณ์บางอย่างนะครับการอยู่คนเดียวเนี่ยทำให้เกิดความทรงจำที่เจ็บปวดหรือไม่การตระหนักว่าสาเหตุของปัญหาที่แตกต่างออกไปเนี่ยและลึกซึ้งสามารถช่วยให้คุณเนี่ยทำงานและใช้เวลาได้อย่างเพลิดเพลินได้ด้วยตัวเองนะครับตัวคุณเองนี่อาจจะเชื่อมต่อกับตัวเองที่อายุน้อยกว่าคุณในปัจจุบันนะครับการจดจำว่าคุณเคยเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่วัยหนุ่มสาวสามารถเชื่อมโยงคุณกลับไปสู่อดีตในเวอร์ชั่นที่มีความสุขมากขึ้นนะครับอาจจะลองนึกถึงงานอดิเรกที่คุณมีและสิ่งที่คุณชอบอย่างเช่นคุณอาจจะเคยชอบเล่นดนตรีมากๆชอบศิลปะและในปัจจุบันเนี่ยคุณได้ทำสิ่งพวกนี้อยู่หรือเปล่านะครับพิจารณาการฟื้นฟูส่วนเหล่านี้ในชีวิตของคุณนะครับขยับร่างกายของคุณการใช้เวลาอยู่คนเดียวเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องนั่งอยู่ในห้องอย่างเดียวนะครับคุณสามารถออกไปเดินเล่นหรือว่าเดินป่าหรือว่าสามารถเล่นกีฬาใหม่ๆหรือออกไปวิ่งหรือเดินรอบๆบ้านของคุณก็ได้นะครับ ถามเสียงในหัวของคุณครับ คุณรู้จักคนที่บอกว่าคุณโง่เมื่อคุณทำแก้วตกแล้วมันแตกหรือว่าคุณดูอ้วนไม่เห็นเงาสะท้อน ของตัวเองนะครับ คุณปล่อยให้ความคิดพวกนี้เนี่ยมันลุกลามเข้ามาหรือเปล่าแทนที่จะทำเช่นนั้นนะครับจดบันทึกสิ่งที่คุณเนี่ยบอกตัวเองและแทนที่คำวิจารณ์พวกนั้นเนี่ยด้วยการยอมรับตนเองนะครับ 4 ครับ invest in reading more books นะครับ ลงทุนกับการอ่านหนังสือมากขึ้นนะครับ ความสวยงามของการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันเนี่ยคือความรู้ไม่รู้จบนะครับที่มันอยู่ที่ปลายนิ้วของเรา ไม่ว่ามันจะเป็นหนังสือเป็นเสียง เป็น Kindle นะครับหรือว่าเป็นหนังสือกายภาพแบบเก่านะครับหนังสือเนี่ยคือสิ่งที่ใช้เวลานับ10 ปีจากประสบการณ์ของผู้เขียนนะครับกว่าจะเขียนมาเป็นหนังสือเล่มนึงรวบรวมประสบการณ์ต่างๆ แต่ใช้เวลาเพียงประมาณ3ชั่วโมงในการเรียนรู้หนังสือทั้งเล่มนะครับ If knowledge is power then reading is a superpower ถ้าความรู้คือพลังการอ่านก็คือพลังอันยิ่งใหญ่จิมควิกนะครับได้พูดโคดนี้เอาไว้ทีนี้เรามาดูวิธีการเริ่มต้นกันดีกว่าครับว่าเราจะมาเริ่มฝึกอ่านหนังสือให้เคยชินอย่างไรได้บ้างนะครับอันดับแรกนะครับสิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตนะครับหากเป็นเรื่องสุขภาพจิตของคุณเนี่ยให้เริ่มต้นด้วยการ ค้นหาผู้เขียนและผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นนะครับการค้นหาโดยใช้ Google เนี่ย มันก็จะช่วยให้เราเนี่ย เจอหนังสือที่ดีที่สุดอย่างรวดเร็วนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะสนุกกับการอ่านหนังสือนะครับบางทีเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนประเภทชอบหนังสือเสียงมากกว่าก็เป็นได้นะครับทุกคนเนี่ยก็ล้วนมีความชอบที่แตกต่างกันนะครับเมื่อคุณได้ลองทำ ในข้างต้นแล้วเนี่ยก็ได้เวลาบริโภคอาหารสมองแล้วนะครับจำไว้ว่าการอ่าน ก็เหมือนกับบุฟเฟ่นะครับคุณอาจจะไม่เห็นด้วยกับทุกคำที่ใครบางคนเนี่ยพูดหรือเขียนเอาไว้นะครับแต่ให้คุณเนี่ยเก็บสิ่งที่ชอบเอาไว้นะครับและทิ้งสิ่งที่ไม่ชอบเพื่อรักษาสิ่งที่คุณเรียนรู้ให้ดียิ่งขึ้นครับให้เขียนสิ่งที่คุณชอบและรู้สึกโดดเด่นในหนังสือหรือสิ่งที่คุณได้อ่านอาจจะลงบันทึกประจำวันในข้อที่1ก็ได้นะครับ 5 ครับ invest in foods that make you feel good นะครับลงทุนในอาหารที่ทำให้คุณรู้สึกดีครับมีการศึกษาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับวิธีที่ผู้คนเนี่ยสามารถเพิ่มสุขภาพจิตและคุณภาพชีวิตผ่านอาหารที่พวกเขากินนะครับเรียกว่าจิตเวชศาสตร์โภชนาการครับ จากการศึกษาระบบทางเดินอาหารของมนุษย์เนี่ยนักวิจัยพบว่าอาหารที่คุณกินเข้าไปเนี่ย เปลี่ยนอารมณ์ของคุณได้อย่างแท้จริงนะครับเนื่องจากเซโรโทนินซึ่งเป็นสารเคมีที่ส่งผลต่อความสุขและการนอนหลับของคุณเนี่ยมันผลิตขึ้นในทางเดินอาหารนะครับ ดังนั้นระบบทางเดินอาหารของคุณเนี่ยจะต้องอยู่ในสภาพดีนะครับเพื่อให้สารสื่อประสาทส่งเซโรโทนินเนี่ยไปยังสมองของคุณแต่เมื่อคุณกินอาหารที่ไม่มีคุณค่าทางโภชนาการแบคทีเรียในลำไส้ของคุณเนี่ยจะไม่สมดุลนะครับและระบบทางเดินอาหารของคุณเนี่ยก็จะอ่อนแอลงครับ นักวิจัยเนี่ยยังพบว่าการบริโภคน้ำตาลของคุณเนี่ยเกี่ยวข้องโดยตรงกับความผิดปกติทางจิตนะครับเช่นโรคซึมเศร้าอีกด้วยและก็สิ่งที่น่ากลัวกว่าไขมันในร่างกายของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันคือน้ำตาลนั่นเองนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังและก็เลือกอาหารที่ดี ให้กับตัวเราเองนะครับอาหารที่ดีที่สุดสำหรับร่างกายของเราเนี่ยก็คืออาหารที่มีสารอาหารหนาแน่นนะครับหมอธรรมชาติวิทยาเนี่ยยืนยันอยู่เสมอครับว่ายิ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยยิ่งดีครับผักและผลไม้เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีที่ร่างกายของคุณเนี่ยต้องการนะครับและโปรตีนเนี่ยยังเป็นสารอาหารหลักที่จำเป็นต่อร่างกายของเราด้วยนะครับเพื่อให้การทำงานในร่างกายของเราเนี่ยมันทำงานได้ดีนะครับและเราเนี่ยก็จะมีพลังในการทำงานทั้งวันนั่นเองนะครับสรุปดังนี้นะครับ1ครับลงทุนในการบันทึกความคิดของคุณนะครับ2ครับลงทุนในการนอนหลับของคุณ3ครับลงทุนในการเรียนรู้ที่จะสนุกกับการอยู่คนเดียวนะครับ4ครับลงทุนกับการอ่านหนังสือมากขึ้นครับและ5ครับลงทุนในอาหารที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเนื้อหาในวันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังทุกคนนะครับ ก่อนจากกันไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ
Mission to the Moon Invest Your Money Your Future เตรียมรับปรับแผนเรื่องการเงินการลงทุนเพื่อวันนี้และอนาคต